สวัสดีครับผมมุมนี้มุมเดิมนะครับกับรถยนต์มือสอง Toy'S Used Car วันนี้ภูมิใจนำเสนอกับ Chevrolet Optra หนึ่งจุดหก Ls นะอ่า ตัวถัง สวยเดิมมีเก็บสีมาบ้างแผลมีริ้วมีรอยมีแผลสดบ้างจากการใช้งานนะครับผมรถไม่มีตัดต่อตัวถัง อ่าพลิกคว่ำหงายท้องโดนน้ำท่วมสมซากสวมทะเบียนอะไรไม่มีนะครับผม อ่ารถ มีริ้วมีรอยบ้างเช่นเคยตามการใช้งาน สีมีแผลบ้างเช่นเคยตามการใช้งานแต่ซอกเดิมนะครับผมรถไม่มีชนหนักนะ อ่ะ อ่า ภายในเบาะหนังนะครับผมก็จะเป็นหนังเดิมแท้จากโรงงานเนาะไม่มีฉีกไม่มีขาดภายในสวยๆนะครับผมมีแค่แผงข้างประตูที่เขาไปพ่นสีมาแล้วมันลอกนิดหน่อย นะครับผมอ่ะเบาะหนังพร้อมใช้งานตัวถังสวยๆไม่มีชนมีริ้วมีรอยบ้างมีแผลบ้างจากการใช้งานอันนี้ผมไม่ได้เก็บสีนะอ่าผมเน้นขายเดิมเครื่องดีเดินเรียบนะครับผม อ่ารถคันนี้ มีก๊าซเป็น แอล พี จี หัวฉีดของเดิมเป็น ซี เอ็น จี นะครับผมแล้วลูกค้าเขาไม่ได้ใช้เขาไปเปลี่ยนเป็นแก๊ส แอล พี จี หัวฉีดถังโดนัท พอเปลี่ยนเสร็จปุ๊บเนี่ยเบื้องต้นเนี่ยเขาวิ่งอยู่ในกรุงเทพนะครับผมเขาก็ไม่ค่อยได้ใช้วิ่งใกล้ๆที่ทำงานไปกลับไม่เท่าไหร่นะ อ่าตัวถัง ดูรอบนอกนะครับตาไฟเดิมไฟท้ายไฟหน้าท้ายเดิมกันชนเดิมนะอ่ารถไม่ได้มีเคยมีเปลี่ยนอะไหล่นะครับผมก็การันตีได้ว่ารถไม่ได้ชนหนักอ่าเดี๋ยวเราไปดูไมเลจกัน เครื่องดีเกียร์ดีแอร์เย็น ไมเลจหนึ่งแสนแปดพันนะครับผมแอร์เย็น ความร้อนอะไรปกตินะครับผมทดลอง test ทดลองใช้และให้อู่ตรวจสอบตรวจเช็คเรียบร้อยนะ อ่าไม่ต้องกลัว สำหรับคันนี้ Chevrolet Optra ปี ศูนย์แปด หนึ่งจุดหก Ls นะครับผม รถตัวถังต้องมีเก็บสีเนาะถ้าเกิดว่าลูกค้าไม่ซีเรียสเนี่ยเช่นเดิมนะครับผมผมก็ปล่อยเป็นราคาพิเศษไปก็จะหักค่าส่วนลดที่ทางการที่ว่าลูกค้าต้องไปเก็บสีบ้างบางจุดนะครับแล้วก็อ่า เป็นเน้นรถเก๋งใช้งานละกันนะอ่าก็ราคาก็จะเบาๆ สำหรับปกติโฉมนี้เนี่ยผมก็จะขายอยู่ที่อ่า เก้าหมื่น กว่านะครับผม เก้าหมื่นห้าพัน เก้าหมื่น แสนหนึ่งแล้วแต่ อ่าสำหรับคันนี้ผมขายตัดไปละกันก็รถยนต์มือสอง เครื่องเกียร์แอร์ดีนะครับผมก็เปิดไป แปดหมื่นห้าพัน บาทเงินสดถูกใจพร้อมจบลดได้เงินสดพร้อมส่งทั่วประเทศหรือจะมาดูมาชมที่บ้านผมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผม search จี พี เอส ได้เลยครับวัดป่าเกต อ่า โทรนัดก่อนนะอ่าติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ไงนะครับผม Facebook Fanpage รถยนต์มือสอง Toy'S Used Car Facebook ส่วนตัว TypeTanarat Toy'S Used Car นะครับผมอ่ะแล้วก็ เบอร์โทร ศูนย์ แปด หก ห้า แปด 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 สอง ศูนย์ แปด รูปภาพเพิ่มเติม ยี่สิบ รูปเนาะในบางโพสต์ที่ว่ามันโพสต์ได้แค่ไม่กี่ภาพนะครับ อันนี้ก็ติดต่อเพิ่มเติมมาได้เลยใน ไลน์ นะครับ ไอ ดี ที วาย พี อี แปด เจ็ด เก้า หก Type แปด เจ็ด เก้า หก นะครับผมภาษาอังกฤษตัวเล็กนะอ่ะ เบอร์โทร ศูนย์ แปด หก ห้า แปด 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 สอง ศูนย์ แปด เช่นเคย โทรสอบถามข้อมูลกันได้นะครับผมอยากให้ไปส่งที่ไหนอยากจะมาดูรถกี่โมง เอกสารอะไรพวกนี้นะครับผมก็มารับรถไปได้เลย สวยเดิมพร้อมใช้พร้อมส่งการันตีสภาพนะครับ แต่คันนี้ก็ตามที่แจ้งนะรายละเอียดอะไรพวกนี้เพิ่มเติมสนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมโทรด่วนได้เลยนะครับผมแล้วก็อีกหนึ่งช่องทางนะครับใน YouTube Channel TypeTanarat Toy'S Used Car เราก็จะมีรถที่เราซื้อขายทุกคันเนาะที่ว่าเราเราเราเพิ่งทำก็จะเพิ่งลงกันไป อ่ะอันนี้ก็สามารถตรวจสอบกันได้ซื้อจริงขายจริงมีตัวตนนะครับไม่ต้องกลัวว่าโอนมัดจำมาแล้วจะหายไปไม่ต้องกลัวว่าโอนมัดจำแล้วจะไม่ส่งรถ นะครับหรือว่าไม่ต้องกลัวว่าจะโอนมัดจำแล้วจะไม่เก็บรถให้ อ่ะ ยังไงวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากนะฮะยังไงรบกวนฝากไลค์ฝากแชร์และกดติดตามไปด้วยนะครับผมจะได้มีกำลังใจในการหาคัดรถสภาพเชฟโรเลตมือสองครับสภาพสวยๆมาให้ยังไงวันนี้ลาไปก่อนครับขอบคุณครับสวัสดีครับ